สุ่มกินอาหารต่างประเทศกันทุกคน ในวงล้อนี้มีเกือบทุกประเทศ จีนอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่นอินเดียก็มี อยู่ที่ประเทศไหนต้องกินอาหารประเทศนั้น เกาหลี ตื่นเต้นที่สุดเพราะคลิปนี้สุ่มกินประเทศซ้ำได้ โอ้ย ทุกคนอินเดียอีกแล้วมาสเตนะจ๊ะนายจ๋า อาหารแต่ละประเทศจะได้กินอะไรบ้างไปลุ้นกันเลย Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่มีความสุข ทิ้งไว้ปีนี้แล้วเราก็จะเริ่มต้นปีที่ดีไปด้วยกัน อยู่กับช่องเราไปนานๆนะคะ เริ่มต้นปีไปหาของกินอร่อยๆ หารอยยิ้มไปด้วยกัน สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มกินอาหารต่างประเทศกันค่ะทุกคน เราสุ่มได้ประเทศไหนเราก็กินอาหารประเทศนั้น <laughs> เราจะกินประเทศเขาไม่ได้ปะ
ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
และเราได้ทำวงล้อสุ่มแล้วค่ะทุกคนดูนี่ เริ่มจากไทยเกาหลีจีนอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเวียดนามและอินเดีย
อินเดียแน่นอนวันนี้เลยเจอเลยอินเดียน่าโซน
อินเดียเลยเหรอตื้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 อแต่ว่าก่อนจะไปสุ่มกินอาหารต่างประเทศนะคะ เรามีเคล็ดลับความอร่อยมาบอกค่ะทุกคน นี่เลย QP ผักดองผสมส้มยูซุ เขามาเป็นซองแบบนี้นะคะ ฉีกทานง่ายเหมือนกิน snack เลยทุกคน นี่ ซองนี้นะคะจะเป็นผักดองผสมส้มยูสุค่ะทุกคน อันแรกเลย นี่แตงกวาดอง กรอบมากค่ะ กินเพลินอ่ะ ยังไม่หมด ฝั่งนี้ค่ะ หัวไชเท้าดองผสมส้มยูสุทุกคน ฉีกทานง่ายเหมือนกัน นี่ อร่อยทุกคนอร่อยเคี้ยวเพลินไม่มีเบื่อเลยอ่ะ นี่กินไปกี่ชิ้นแล้วอ่ะ
ไม่ได้นับ
<laughs> ไม่รู้
นับไม่ทันอ่ะ
มันหยุดไม่อยู่ทุกคน มันกินเพลิน มันเคี้ยวเพลินมากเลยอ่ะ ทุกคนดูนี่นะ นี่เปลือกส้มยูสุคือเราเป็นคนชอบกินยูสุมากเลยอ่ะ อร่อย อุ้ยนี่ก็มีส้มยูสุอีกแล้ว อร่อย ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาไม่ใส่ผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์คนกินเจหรือกินมังสวิรัติก็กินได้ กินง่ายมากเลยอ่ะทุกคน ได้กินของอร่อยก่อนออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่า วันนี้เราจะได้กินอาหารประเทศอะไรบ้างลุ้นปะ
ไม่ลุ้นเพราะรู้ว่าอินเดียเข้ารอบ
โอ้ยลุ้นน่าตื่นเต้นอ่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเรากินของอร่อยแล้ว เราพร้อมกินอาหารประเทศไหนเราก็ไม่กลัว ไป เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกินอาหารต่างประเทศกันค่ะ ไปดูว่าเราจะได้กินประเทศอะไรบ้างวันนี้ ตื้อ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  ว้าวมาที่ห้างแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มประเทศที่เราจะได้กินอาหาร ประเทศแรกคือประเทศเวียดนาม เวียดนามง่ายปะเวียดนามก็ง่าย เรานึกออกแล้วว่าเราจะกินอะไรเวียดนาม
ไม่ได้สิเพราะว่าถ้าเธอสุ่มกินอาหารน่ะเธอก็จะมีร้านในหัวมาอยู่แล้วว่าเธอจะลงไปกินที่ไหนเพราะฉะนั้นเอาแค่ชั้นนี้โซนนี้
ทำไม ไม่มีกติกานี้ไม่มี
มีใช้กำหนดแล้วตีดิงตีดิงอนุญาต
<laughs> ตีดิงตีดิงด้วยเหรอ
ใส่ ใส่
เฉพาะชั้นนี้ที่เป็นอาหารเวียดนาม
ตู้ ใช่
ดีนะมาอยู่ชั้น food court มาอยู่ชั้นที่มีงานอาหารมันต้องมีเวียดนามสักร้านแหละ
ก็ลองหาดู
food court มันต้องมี ใช่ใช่ใช่ เอาก๋วยจับยวนค่ะ ทุกคนก๋วยจับยวนเป็นเมนูที่คนไทยได้รับเอาวัฒนธรรมการกินอยู่มาจากคนยวนประเทศเวียดนาม ความตั้งใจแรกเลยนะอาหารเวียดนามที่นึกถึงคืออะไร
เฝอ
แหนมเนือง ทำไมต้องมีกติกามาด้วยอ่ะทำไมก็ได้กินแหนมเนืองแล้วอ่ะ
ไม่งั้นมันก็ไม่ตื่นเต้น
สุ่มอ่ะว่าจะได้กินอะไรก็ตื่นเต้นแล้ว
สุ่มซ้อนสุ่ม
ในแอเรียด้วยเหรอ
แค่นั้น
โอเคได้เดี๋ยวเราไปกินก๋วยจับยวนกัน เย้ฮ่า มิงกะลาบา
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ซินเจ้า
ซินเจียวจริงปะเนี่ย
ใช่ ใช่
ทำไมรู้
อ้าวความรู้รอบตัวไง
ไม่มีไง ได้อาหารเวียดนามแล้วค่ะทุกคน ก๋วยจับยวนซินเจียว อันนี้เป็นหมูยอเวียดนามค่ะ
หมูยอขอนแก่น หมูยออุบล
จะอะไรก็แล้วแต่นี่คือเมนูเวียดนามค่ะทุกคนอร่อยอ่ะ อร่อยสุ่มชาติต่อไปค่ะทุกคนประเทศต่อไปที่เราจะได้กินอาหารก็คือประเทศ
เคยพูดเอาไว้แล้ว
ตื้อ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 
อ่ะลองพูดคำทักทายสวัสดีของชนชาติอินเดีย
Hello hello
No ไม่ใช่
ไม่ใช่ สวัสดีอินเดียคืออะไรอะ
Namaste
โอ้ใช่นามาสเต เฮ้ยมีอยู่ร้านนึงเคยเดินผ่านไม่เคยกินสักทีชั้นนี้เลย
เอาสิ
อยู่ไหนอะโอเคไปเดี๋ยวเราไปกินอาหารอินเดียกันค่ะทุกคนครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย พี่คะเอาโรตีค่ะ
โรตีไม่มีค่ะโรตีไม่มีช่วงนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่มีโรตีอ่ะ
ก็ไปเดินหา
เชื่อป่ะทุกคนมาถ่ายคลิปที่เนี่ยร้านเนี่ย4 รอบ ไม่ได้กินโรตีสักรอบ
เออจริง
จริงปะ
จริง
ที่บอกว่าเป็นอาหารที่เราไม่เคยกินอะก็ไม่เคยได้กินจากร้านนี้จริงๆเดินตามหาอาหารอินเดียต่อไปค่ะมันชาชักมันไม่อินเดียขอบคุณค่ะหนูจะชักแล้วไม่ใช่ชา
ใช่ อืม
A few moments later.
เราเจอแล้วค่ะทุกคนร้านอาหารที่เราจะกินอาหารอินเดียได้ นามัสเตค่ะ <laughs> เอาข้าวหมกไก่ค่ะ ร้านอาหารของแขกโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะร้านนี้มีขายสลัดแขกด้วย เรา search มาว่า อาหารอินเดียคือข้าวหมกไก่ค่ะทุกคน
ถูกต้องครับ
ได้แล้วเหรอคะ สแกนจ่ายค่ะ ได้แล้วค่ะ อาหารอินเดีย
คนอินเดียจริงๆงงอะนะเพราะว่ากินคนอินเดียไม่มีน้ำจิ้มไก่
ก็หนูกินไม่เป็นคืออ่ะ original อินเดียเลยนะคะทุกคนก็คือข้าวหมกไก่ใช่ไหมแล้วก็มีสลัดนี่ครับสลัดเครื่องเทศอันนี้แล้วก็ต้องเป็น
น้ำจิ้มอันนี้มันก็หวานอยู่แล้ว
น้ำจิ้มเครื่องเทศอันนี้นะคะ นี่ค่ะ original ถามพี่เขามากลิ่นเครื่องเทศเฉพาะตัวสุดๆ
สด
อร่อยอ่ะน้ำจิ้มเนี้ยทุกคนดูเหมือนจะเปรี้ยวนะ
ๆอืม
หวานเจี๊ยบอันนี้คือน้ำสลัดอินเดียเหรอคะ
น้ำสลัดแขกใส่ถั่ว
เหมือนกินผักสเต๊ะเลยอ่ะ
เออใช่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  ซึ่งสเต็กก็อาจจะมาจากอินเดียก็ได้นะใครจะไปรู้ ดูผงมาซาลาสีเหลืองๆอ่ะ
ใช่อาจจะก็ได้อาจจะลืมบอกทุกคนนะคะว่าเราสามารถสุ่มประเทศซ้ำได้แต่เรา
แต่ร้านก็ไม่ได้ซ้ำไง
กินซ้ำไม่ได้ ประเทศต่อไปต้องเข้าแล้วปะสุ่มกินของประเทศต่อไปค่ะ เราจะได้กินอาหารประเทศ ญี่ปุ่น อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีได้เปลี่ยนชั้นก็ได้เปลี่ยนร้านอุ้ยยันยายเลยทุกคนไปหาอาหารญี่ปุ่นกินกันค่ะ อยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วค่ะทุกคนและนี่ก็คือเซตอาหารญี่ปุ่นที่เราได้นะคะ นี่เซตกุ้งเทมปุระ กุ้งเทมปุระ
อื้อหือ
อร่อยมากและจะบอกว่านี่ค่ะทุกคนชนะ เราพก QP ผักดองผสมส้มยูสุมากินด้วย อุ้ยบอกแล้วอันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยของเรา นี่เห็นปะผักดอง QP นี่เลย
โอ้ยกินกับข้าวอ่ะ อยากกิน
อร่อยกินกับข้าวกินกับกุ้งเทมปุระ ผักดอง QP กินกับเมนูไหนประเทศไหนก็อร่อยเห็นไหมเข้ากันเลยอะ ว่าแล้วก็เทผักดองไปด้วยเลยค่ะ นี่แล้วก็กินข้าวด้วย
เป็นไงคะ
เข้ากันอร่อยมากเลยค่ะ เสียงกรอบพอๆกับกุ้งเทมปุระเลยปะ
สุด
เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะแล้วก็จะไปสุ่มประเทศต่อไปกันดีกว่าขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เสร็จจากร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะประเทศต่อไปที่เราจะได้กินคือประเทศอะไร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 ยุโรปมันเหมือนจะง่ายแต่มันยากนะเราต้องเดินชั้นนี้ด้วยใช่ไหม
ๆใช่
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กินอาหารยุโรปอะไรนะคะ อาหารยุโรป
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกขอเดินตามหาก่อน ได้แล้วค่ะทุกคนอาหารยุโรปบอกเลยว่าทุกคนอึ้งทึ่งแน่นอนและอาหารฝั่งยุโรปที่เราได้มาก็คือชาดา ขาหมูเยอรมัน <laughs> โอ้หอมหอมหอมทุกคนขาหมูเยอรมัน บอกแล้วว่าช่องเราอ่ะมันไม่ธรรมดาจะมาแบบอะไรนะอาหารยุโรปสปาเกตตี้พิซซ่าอูมันง่ายไปทุกคนขาหมูเยอรมัน
พิซซ่า มาเป็นขาเลยครับ
เป็นไงคะ
แล้วเธอดูมือฉันนะมือฉันแค่ อันใหญ่กว่ามือฉันอีกเหรอ
ยังไม่ถึงเนื้อเลย <laughs> หนังหนามากเลยอ่ะทุกคน
เป็นไงครับ
เหนียว เหนียวสุดๆค่ะทุกคน นี่นะ เฮ้ยอร่อยนะทุกคนอร่อยทุกคนคะแป๊บนึงนะขอใช้เวลาแกะขาหมูแป๊บนึง
3 days later.
คิดว่าสุ่มประเทศต่อไปดีกว่า
เหมือนกินไดโนเสาร์อะตอนนั้น
สุ่มประเทศต่อไปค่ะขอประเทศไทย
ฉันเคยพูดเอาไว้แล้ว
ทุกคนอินเดียอีกแล้ว ละพูดไม่ถูกเลยอะไปค่ะเราไปตามหาอาหารอินเดียกันต่อค่ะ มาแล้วจ้านายจ๋านมัสเตนะจ๊ะนายจ๋า มะตะบะค่ะ
มาตาบะคือ
โรตีมะตะบะค่ะก็คือไม่ใช่อินเดียดั้งเดิมแต่ว่าใช้เครื่องเทศในการเข้าไปอยู่ในแป้งโรตีอะค่ะทุกคนนี่ใส่เป็นไก่เป็นไข่แล้วก็เป็นผงกะหรี่ค่ะทุกคนแล้วก็กินคู่กับน้ำอาจาดเย้
อ๋อ
นี่ไงรู้ด้วยน้ำอาจาดค่ะทุกคน เฮ้ยอันนี้อร่อยนะ
อืม
มีกลิ่นเครื่องเทศแบบเบาๆบางๆอะทุกคนเหมือนกินผงกะหรี่กับแป้งโรตีนะคะ แล้วคุณพี่เขาให้น้ำจิ้มไก่มาทำไมคะแปลว่าต้องจิ้ม
บางคนก็ชอบไง
หรอ เปลี่ยน feel เปลี่ยน feel แล้วก็กินน้ำอาจาด แต่จะบอกอะไรรู้ปะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่อาหารอินเดียแท้ เนี่ยประยุกต์อินเดียแท้ต้องอันนี้ค่ะตึงตะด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 ึงตะตึงโรตีใส่นมไม่จ้านายจ๋า <laughs> เชื่อไหมว่าอันนี้โรตีแท้
ก็โรตี ทำไมมันมีเธอกินดินน้ำมันอยู่ไง
จะพูดว่าเชื่อไหมว่าอันนี้อินเดียแท้ อินเดียแท้เชื่อปะ
อินเดียแท้เพราะว่าบางอ่ะที่ขายอ่ะก็มาจากอินเดีย
ไหม ใช่คุณพี่บังเป็นคนขายนะคะคือร้านโรตีนายหัวนะคะ
หน้าบ้านฉันก็เหมือนกัน
ใช่ไหมเป็นคนอินเดียไหม
ฉันไปสัมภาษณ์เขามาเขาบอกว่ามาจากอินเดียเลยนะน้อง อันนี้พูดจริง
ต่อให้เป็นโรตีประยุกต์แต่คนทำเป็นคนอินเดียเราก็เหมือนกินอาหารอินเดียแล้วค่ะ ได้กินโรตีสมใจแล้ว หลังจากที่ชวดร้านแรกสุ่มรอบแรกแล้วโรตีไม่มี
อืม
สุ่มประเทศต่อไปค่ะและประเทศต่อไปเราจะได้กินอาหารของประเทศ อเมริกา นึกออกเลยรู้ป่าวอาหารอเมริกาดังมากเลยนะมันมีภาษาอังกฤษอยู่ในชื่อด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปค่ะทุกคนไปดูกันว่าอาหารอเมริกาคืออะไร เจอแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ Oreo ดูดูดู
โอ้
ดูดูดู Product of USA ชาดา โอ้โหได้เลยกินขนมเมกากันเด็กเมกาครับโยโย่เพิ่งรู้ว่าโอริโอเป็นของเมกานะคะทุกคนนี่ค่ะมินิโอริโอ
เลือกเลยค่ะ
สุ่มประเทศต่อไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
และอาหารประเทศต่อไปเราจะได้กิน เกาหลี คำสมิดานี่เป็นยังไงคำสมิดาแปลว่าอะไรขอบคุณแล้วสวัสดีล่ะ
안녕하세요
안녕하세요 감사합니다 사랑해요ใช่ปะใช่ <laughs> ไปตามหาอาหารเกาหลีกันค่ะทุกคน และอาหารเกาหลีเราก็ได้มาแล้วค่ะทุกคนจาจังมยอนนะคะ เป็นมาม่านะคะทุกคนแล้วเขาก็คลุกน้ำจาจังมยอนนะคะ เป็นมาม่าเกาหลีแบบหวานๆนะทุกคนซึ่งมาม่าหวานต้องกินคู่กับผักดองคิวพี นี่เราว่าเข้ากันเพราะว่าผักดองคิวพีกินกับอะไรก็อร่อยนี่นะคะเฮ้ นี่ อร่อยขึ้นเลยอ่ะเพราะว่าหวานกับแบบเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นหอมยูสุขึ้นมา อร่อยอ่ะกินกับอาหารเกาหลีก็เข้ากันผักดอง QP กินกับอะไรก็อร่อยนะคะถ้าใครอยากลองซองละ35 บาทค่ะ หาซื้อง่ายๆได้ที่ Lotus Foodland Donki Jiffy Villa Market Golden Place UFM นะคะและห้างชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะสุ่มกินวันนี้สนุกปะ
สุด
เรายังไม่ได้กินประเทศไทยเนาะแล้วก็ประเทศจีน
ๆอืม
แต่ก็เป็นอาหารที่เรากินบ่อยอยู่แล้วทั้ง
ถูกต้อง
ประเทศไทยและมาลา สุ่มกินวันนี้ไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะผักดองคิวพีกินกับอะไรก็อร่อยอร่อยจริงๆพิสูจน์ให้แล้วอย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
เด้ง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 